เขาติดต่อมาที่ปอลูกสาว ว่าเขาให้ราคาแพงอะไรไม่นั่นเลยตอนนั้นปลาราคาลงอยู่ถึงอันนี้เขามาซื้อขึ้นราคาแพงว่าเป็น10 บาทปลามีเท่าไหร่ฮะมันตาเถ่าแก่เขาต้องการมากคนนั้นเลย
เริ่มจากเราขายปลาเขา แล้วก็เขาไม่จ่ายตังค์ให้เราเราเดือดร้อน เพราะว่าปลาที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมาจากเรือเราจ่ายเงินสดเขา
ทุกอย่างเลย ค่าผ่อนมั่งค่าผ่อนรถมั่งในค่าผ่อนบ้านไปเอาที่ดินไปตั้งมั่งหลายเรื่องไปยืมเขามั่งหลายตังแล้วอย่างเงี้ย
รอกิยะเยี่ยมคำนวณชาวประมงพื้นบ้านอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาถึงกับร่ำไห้หลังสูญเสียผู้ที่เป็นสามีไปเพราะตอมใจหลังมีขบวนการซึ่งเป็นหญิงไทยและเชื่อได้ว่าจะมีชาวมาเลเซียร่วมกันหลอกซื้อปลากระตักสูญเสียเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตไปมากถึง 2,500,000 บาท แม้เรื่องราวจะผ่านมานับปีเธอก็ยังไม่สามารถทำใจได้เพราะไม่เพียงว่าเธอยังไม่ได้เงินคืนแต่กลุ่มขบวนการนี้ยังคงลอยนวล
แบบมาซื้อปลาแบบมาซื้อปลาแห้งมาจากที่ไอ้ไหนอะ ประจวบ ชุมพรมาซื้อมาแกะนั่นนะ ราคา80 บาทมาแกะแล้วมันมาซื้อปลาของมาไป นั้น130 บาทนะแล้วซื้อไปมันทำเงินเคดีนะวันต่อวันมันจ่ายมาดีแล้วทำแม่ไอ้มะเชื่อใจ แล้วมะก็ขายมันไปขายไปขายไปจนนาตามมันไม่ให้มันหนีไปเลยโทรก็ไม่รับโทรศัพท์ แล้วมะก็แจ้งความที่สงขลาไปแจ้งความแล้วแต่ว่า ทางทนายเขาก็ให้ใบจับมา แล้วมะก็ไปแจ้งจับที่นู่นเลยที่หน้าด่านนะ
ไม่เพียงรอกิยะเท่านั้นยังมีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสิงหนครอำเภอจะนะและอำเภอเมืองอีกกว่า10 รายซึ่งเป็นกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน ถูกขบวนการเหล่านี้หลอกซื้อปลากระตัก
ทุกวันนี้นะคะ ชาวประมงพื้นบ้านที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาต้องทำงานหนักขึ้น แล้วก็ทำการแปรรูปปลาได้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่หวังจะขายปลาให้ได้มากขึ้น เช่นเดียวกัน เนื่องจากพวกเธอนะคะต้องเป็นหนี้แล้วก็สูญเงินไปกว่า 30 ล้านบาท หลังจากที่มีขบวนการในการโกงค่ะ
พวกเธอเล่าว่าครอบครัวต่างก็ประกอบอาชีพทำปลากระตักมามากกว่า 20 ปี แต่เมื่อปี 65 ที่ผ่านมามีหญิงสาวรายหนึ่งเข้ามาติดต่อขอซื้อปลากระตักให้ราคาสูงกว่าราคาตลาดทั่วไป ในการซื้อแต่ละครั้งจะซื้อครั้งละหลายสิบตัน ชาวบ้านจึงต้องรวบรวมปลากระตักจากชาวประมงหลายๆคนเพื่อให้ครบจำนวนกับที่ผู้ซื้อต้องการ และทุกครั้งผู้ซื้อจะมารับของที่โรงคัดแยกปลาจุดนี้ แรกๆการตกลงซื้อขายระหว่างกันยังคงดำเนินการตามปกติ กระทั่งปลายปี 65 ผู้ซื้อใช้วิธีการมารับปลากระตัก โดยเดินทางออกทางด่านประกอบอำเภอนาทวี ส่งไปยังปลายทางมาเลเซีย หลายครั้งก็ทำให้ผู้เสียหายนำปลาไปส่งตามแนวชายแดน แต่ยังไม่นำเงินมาชำระตามที่ตกลงกันไว้ จนกระทั่งผู้เสียหายไม่สามารถติดต่อได้อีก ทำให้สูญเสียเงินไปกว่า 40 ล้านบาท
ถึง มาก็นั่งฟังนะเขาว่าเขา เอาหมดเลยตำใจปลาดำปลาขาวอะไรนี่เลยเดี๋ยวของพวกผีกีผีย่ามา เก็บไปให้วันนั้นเป็นว่าเขาได้ราคาดีขนาดไหน ตกลงกวาดไปให้เขาหมดเลยวัน2-3เที่ยวนี่เที่ยวก่อนนั้นทำดีทำดีกันมา พอเที่ยวที่มันนี่เอาอะไร3เที่ยวเอาไปเยอะมากนะเขาเลยต้อง6 ล้านได้ทั้งหมดนั้น
ม้าโดนไป6 ล้านเลยเหรอ
ไม่เนี่ยรวมกันของเทลูกสาวไปเอามาเนี่ย6 ล้านได้ทั้งของผีทั้งของหมาของเนี่ยของผีกีของผีย่างเขา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาปลาไปขายก่อนนะเดี๋ยวเขาเข้ามาเลยเขาเอาตังมาให้ แล้วพอมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไม่ได้เข้าเขาจะมาเอาไปอีก เราก็เชื่อว่าเพราะเขาไม่มีทำไมทำเสียหายทีให้ไปอีก แล้วพอครั้งที่สามเขามาเอาอีกช่วงปีใหม่เหมือนวันนั้นปีใหม่เหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยอย่าเข้าไปแล้วเขาจะเอาตังมาให้ทั้งหมดอะไรเขาไปเคลียร์เถ้าแก่ทางมาเลยให้จะเอาตังมาคืนได้ทั้งหมด พี่ก็เชื่อใจให้เขาไปอีกรวม1,100,000 กว่าบาทแล้วอยู่มาเขาก็ไม่จ่ายเขาก็หนีไปตั้งแต่นั้นเลย แล้วเที่ยวหาตัวที่แจ้งความตกลงพี่ไปแจ้งความอะไรขึ้นศาล ตกลงศาลออกหมายจับอะไรก็หาตัวเขาไม่ได้เพราะเขาหนีเขาอยู่มาเล
ตัวจริงสนามข่าวยังพบว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มเดียวกันก่อเหตุลักษณะแบบนี้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลา ผู้กำกับตำรวจภูธรเมืองสงขลาบอกว่ากลุ่มขบวนการนี้ตระเวนไปทั่วเมืองโดยขอให้ผู้เสียหายร่วมกันลงทุนซื้อปลากระตักเพื่อส่งขายประเทศมาเลเซียแล้วเชิดเงินหาย จนมีผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสงขลานำไปสู่การออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกง
โดนผู้ต้องหาคือนางสาวนิรัญญา นิเดนะซึ่งเป็นคนรู้จักกัน ชักชวน ร่วมกันลงทุนซื้อปลากระตักเพื่อไปขาย ก็ทางนี้ก็หลงเชื่อก็ร่วมลงทุนไป โดย ร่วมลงทุนไปจ่ายเงินเป็นครั้งๆไปรวมแล้วประมาณ 900,000 กว่าบาทเศษเกือบ1 ล้านครับ แล้วต่อมาก็รู้ว่าไม่ได้มีการซื้อขายปลากระตักจริง ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ทางพนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ออกหมายดำเนินติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับผมนี้ก็คือในพื้นที่เมืองสงขลาก็มีเคสนี้เคสเดียวส่วนพื้นที่จังอำเภออื่นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยขยายผลกันดูครับผมอยู่ที่ผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วหรือไม่ครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะและกระบวนการติดตามตัวผู้ต้องหาล่ะคะท่าน
ก็ตอนนี้ได้ประกาศสืบจับไว้แล้ว แล้วก็ได้ประสานทั้งตม.คือประสานไปทางตม.ถ้าผู้ต้องหาลักลอบ หนีออกนอกประเทศก็จะได้ดำเนินการจับกุมหรือผู้ต้องหาไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้ประสานตม.ไว้แล้วครับว่าถ้ากลับเข้ามาในประเทศก็จะได้จับกุมเพราะมีแบ็คลิสต์อยู่ครับผมเบื้องต้นเราไม่รู้ว่าเขาออกไปมาเลหรือเปล่าข้อเท็จจริงแต่ถ้ามีการเข้าออกตามด่าน ก็จะ ทางตม.ก็จะประสานมา ว่าคนนี้มีหมายจับก็เราก็จะไปรับตัวคือเราประกาศสืบจับไว้แล้วอยู่ที่ตัวเขากลับเข้ามาเมื่อไหร่ครับเขาเป็นคนไทยอ่ะเขาก็ต้องกลับเข้ามาที่รู้ๆคือตอนนี้หมายจับของเมืองสงขลามีที่เดียวในส่วนนี้เราก็จะได้ดำเนินการติดตามจับกุมมาให้ได้ครับ
ขบวนการซื้อขายปลากระตักจะมีนางสาวนิรัญญาเป็นนายหน้าคอยจัดหาซื้อขายนอกเหนือจากความพยายามในการแจ้งความดำเนินคดีเพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินการตามกฎหมายแล้วกลุ่มผู้เสียหายเคยเดินทางข้ามไปยังฝั่งมาเลเซียเพื่อตามล่าตัวผู้ต้องหาด้วยแต่ก็ไม่เป็นผล ระยะเวลาล่วงเลยมานานกว่า2 ปีทำให้ชาวประมงพื้นบ้านต่างทุกข์ใจเพราะหลายคนต้องกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนในการซื้อปลาเพื่อแปรรูปขายไปยังฝั่งประเทศมาเลเซีย